เข้าไปดังก็กลัวว่าจะเป็นลิงก์ปลอม เดี๋ยวผมส่งลิงก์ใหม่ให้ละกันนะ แปะ เอ้ยเดี๋ยวผมจะหลีกลิงก์ทำไมวะเนี่ยลิงก์มันไม่ได้อยู่ตรงหน้าจอ คลิปนี้เราจะเอาไททานิกตัว นี้ ว่าจะมีใคร หลงไม่ จะมีใครตกใจหรือ react ขนาดไหน เมื่อเจอกับผม เรียบร้อย เล็บโอ้ไม่ยกเลิกยกเลิก เดี๋ยวไททานิกบินหายไปหมด โอ้ โอ้เจอเหยื่อรายแรก เจอเหยื่อรายแรกแล้ว ปลดล็อกยังเลยอ่ะ เทไม่ได้นะ โอเคก็ไปเท กด hover ไม่ติด กีชนิดก็ได้วะ อ๋อ ก็ผมเปิดนี่ไว้นี่หว่า หยุดละ ทำไมโคตรน้อย สู้ผมที่เป็นอันดับหนึ่งไม่ได้หรอก เขาเปิดเทรดที่ผมเทรดไปโอ้มีใครมาด้วย ยังรอมีเบอร์ก่อน เบอร์ มีเพชร799 ล้าน ไม่ต้องไปสนใจลิงก์พวกนี้ ลูกไฟมา มันปลอมได้ไม่ค่อยเนียนหรอกนะ ใส่ไฟเข้าไป ก็ตีกับเสียงหน่อย ฮัลโหล ก็ไม่ค่อยมีคนกับ acting กับตัวนี้สักนิดหนึ่งนะ Offer เสนอมา โอ้โอ้เสนอมาแบบ โอ้ my god โคตรเยอะ ไปแล้วดู ราคาถือว่าได้ดีอยู่ แต่ไม่ได้ขนาดนั้นเนาะ ก็ยังไม่ได้คุ้มขนาดนั้น คนต่อไปเราเทรดไม่ได้ ก็ไม่มีอะไรมากคือคลิปนี้เราจะมีลิงก์ให้ใต้คลิปเลย คุณก็กดเข้าลิงก์ได้เลยนะลิงก์เกมใต้คลิป ไม่โดน ของแท้แน่นอน ไม่โดน drop รหัสแน่นอน ลิงก์ผมก็ไปก๊อปมาจาก Roblox ลิงก์เลยนะ อ๋อ ก็คือตอนผมถึง400 sub ผมจะส่ง ไททานิกแอดมินไปให้กับ ผู้ติดตามผมจะสูงมั้งตอนนั้นด้วยจำ400 sub ปุ๊บจะส่งตัวนี้ไปเลย คุณเดี๋ยวเขาได้ Roblox คุณมาเดี๋ยวผมจะส่งไปให้ ในแบบนี้นะ มันจะเป็น 10x นะไอตัวนี้ แค่ partner มันสามารถเสกได้ แล้วผมก็ไปบิดตึงๆมาหนึ่งตัว เผื่อมีคนอยากได้อะไรก็ ส่งไปให้ Roblox กันได้นะเนี่ย โอเค งั้นส่งไปให้คุณ อ๋อส่งได้ด้วยเย้เท่ เทนิกเทนิก ส่งเข้าตู้กูเลย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ นี่ใช้นี่อ๋อเนี่ย ก็ส่งมาให้ตู้กลับมาด้วย มากดผิดเออช่างมัน คุณไม่รู้ว่าแบบนี้ถ้าคุณแบบเข้าแมปมาแล้วไปเจอชื่อผมติด อันดับหนึ่งนะแปลว่านั่นแบบ ไม่ใช่แบบที่ผมเล่นเพราะฉะนั้น ต้องคอยถูกแมปกันด้วยเด้อ ไปแล้ว เสร็จลิงก์บาซ่าดีกว่า